ที่ไหนคะ
ลูกชิ้นปลานายไทยหนองมนจ้า
ใช่ค่ะ
ร้านนี้จะโดดเด่นที่เป็นลูกชิ้นปลาทำเองไร้แป้งนะคะ เมนูที่ชอบสั่งก็คือเกี๊ยวทอดเผือกทอด สามสิบ บาท แล้วก็มีแต้จิ๋วอันนี้นะคะ รสชาติจะหวานๆเผ็ดๆนะคะ เครื่องแน่นๆเลย ต่อมาเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบ Pastry and Specialty Coffee Cafe นะคะ เป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งโทนสไตล์มินิมอลมินิใจนะคะ มี สอง ชั้นค่ะทุกคน ค่อนข้างกว้างขวางอยู่นะคะ เราไปวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นครัวซองนะคะ ครัวซองเราลอง อัลมอนด์ครัวซองไปอร่อยมากทุกคน คือเขามีขนมให้เลือกหลากหลายเนี่ย อันนี้ขนมปังก็มีนะคะ แล้วก็มีเค้กต่างๆ น่ารักมาก เกาหลีเกาใจสุดๆเลย ในส่วนของกาแฟอันนี้คือ Dalgona Coffee นะคะ คล้ายๆลาเต้นม อร่อยมาก อันนี้เป็นนินจานะคะ สตรอเบอรี่ cold brew พินาคาโน กาแฟสับปะรดนะคะ แล้วก็มีอเมริกาโน่เลมอนสดชื่นมาก อันนี้ครัวซองที่เราบอกนะคะ อัลมอนด์ครัวซองทุกคน อัลมอนด์แบบเยอะมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเนยฉ่ำๆ คือฟินสุดๆค่ะทุกคน อยากให้ลองกัน แนะนำต้องสั่ง ก็มีสตรอเบอรี่ shortcake แล้วก็ฟรี croffle นะคะ ถ้าเราเช็คอิน ดูข้างในนะคะ ครีมละมุนมาก แล้วก็หวานน้อย อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เรากำลังนั่งคิดกันค่ะว่า หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสคืออะไร คือเป็นอุณหภูมิที่เขาใช้อบขนมเค้กนั่นเองค่ะทุกคน ไปลองกันนะร้านนี้ ต่อไปไปสะพานชลมาก ไปตลาดเก่าหน้าเก่งนะคะ เราจะไปทานร้านแบบ local กันนะคะ มีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ร้านน้ำมะนาวคุณลุงนะคะ แต่ว่าคิวเต็ม อันนี้เป็นร้านขนมไข่หน้าศาลนะคะ ร้านในตำนานเลยทุกคนต้องมาแวะซื้อนะ จะเป็นขนมไข่โบราณ แล้วก็มีไข่เต่าอยู่ใกล้ๆกัน เราเรียกไข่นกกระทานะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีมันทอดด้วยเป็นมันสีม่วงนะคะ ลองชิมค่ะ ลองชิม
อยากให้ได้ยินเสียง
กรอบนะคะ
วันนี้ต้องกินวันเว้นวันแล้ว
เราจะไปร้านกุ้ยช่ายกันค่ะ
ซื้อกุ้ยช่ายซื้อกุ้ยช่ายนะคะซอยก่อกวนเดี๋ยวเราตามไปด้วยค่ะ
กำลังเข้าซอยกอกกวนนะคะ
อันนี้คือซอยลับมาก
ใช่นี่เหรอคะเราเดินเข้าซอยเหรอ
ไม่ใช่ลับ ลึกลับ ลับจริง
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใช่ป่ะ ถึงแล้วค่ะ กุ้ยช่ายทอดกอกกวนนะคะ ในซอยกอกกวนข้างๆร้านขนมไข่หน้าศาลสาขาสองเมื่อกี้เลย คุณป้าจะปั้นแป้งนะคะ สดๆตรงนี้เลย แล้วก็ใส่กุ้ยช่าย แล้วก็นำไปทอดนะคะ แนะนำให้ทานตอนร้อนๆเลยนะทุกคน จิ้มซอสพริกศรีราชานะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไปลองชิมกัน
ได้กุ้ยช่ายแล้ว ก็คือ กุ้ยช่ายซอยก่อกวนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะทุกคนว่าอร่อยไหม น่าจะอร่อย สามชิ้นยี่สิบบาทนะคะ เราซื้อมาหกเฮ้ยเราซื้อมากี่ชิ้นหกชิ้น
เรามาลองชิมกุ้ยช่ายกันนะคะ แป้งกรอบมากเลยค่ะทุกคน แล้วข้างในก็เป็นกุ้ยช่ายแน่นๆนะคะ อร่อยดีค่ะ รสจะเบาๆ แนะนำให้จิ้มกับซอสพริกศรีราชา จะมีความเผ็ดหวานลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทานตอนร้อนๆ อร่อยที่สุด อันนี้นะคะก็จะเป็น
นี่
บรรยากาศนะคะหน้าร้านนะ
origi origi สุดๆอ้า นี่
มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ประจำจังหวัดชลบุรีเอาฤกษ์เอาชัยรับปีใหม่นะคะทุกคน แล้วก็แวะทานขนมครกโบราณทรงเครื่องใกล้ๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ อร่อยทุกคนมันกรอบแล้วก็หวานกำลังดีเลยค่ะ ทานตอนร้อนๆฟิน ต่อมาคือยศสุบะทีนะคะ ร้านมัทฉะดังย่านบางแสนที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะคะ อันนี้เขาทำสดใหม่เลยนะคะ แก้วต่อแก้วนะคะ อันนี้เป็นยศสุบะ blend นะคะ เป็น signature ของทางร้าน ส่วนตัวเราว่าเข้มข้นเลยค่ะ แต่เราไม่ได้สั่งหวานน้อยนะคะ ทุกคนเราก็จะคิดว่ามันออกหวานไปนิดนึงสำหรับเรา แต่โดยรวมก็โอเคเลยนะคะ ทุกคนมีความเข้มข้นทานง่ายไม่ขมจนเกินไป ข้างๆเป็นมัทฉะบ๊วยของพี่เราสดชื่นค่ะ นี่เป็นคอมบูชาที่ร้านหมักเองเลยนะคะ มีรส อูเมะก็คือบ๊วยนะคะ แล้วก็อีกรสหนึ่งก็คือ เอ่อยูสุนะคะ ต่อมาเป็นไอศครีมนะคะ ทานกับผงถั่วคินาโกะนะคะ แล้วก็วาราบิโมจินะคะ มีรสฮอกไกโดไอศครีมกับโอจิมัทฉะ เราชอบโอจิมัทฉะมากทุกคนมันกำลังดีไม่ขม แล้วก็หวานกำลังดีมากเลิศค่ะ แนะนำว่าต้องสั่งนะ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ ไปลองกันทุกคน จบไปแล้วนะคะ One day trip in ชลบุรีของเราและครอบครัว ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่ากด subscribe ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปกัน